เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านครับ ผมนายภัทรพงษ์มาตนาคุณ ครูผู้ช่วยโรงเรียนโคกคอนวิทยาคม ขออนุญาตนำเสนอผมการปฏิบัติงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับ สำหรับผมแล้วอาชีพครูคือการสร้างสรรค์ การจัดการเรียนรู้ที่ไม่เพียงแค่ถ่ายทอดความรู้ แต่ต้องสร้างแรงบันดาลใจ และพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้ถึงขีดสุด ซึ่งผมได้ดำเนินการใน เจ็ด ตัวชี้วัดแรกอย่างต่อเนื่องครับ เริ่มจากการสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ผมได้ศึกษาหลักสูตรแกนกลาง และวิเคราะห์ความต้องการของผู้เรียน เพื่อออกแบบหลักสูตรวิชาเคมีที่สอดคล้องกับยุคสมัย และการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ผมได้วางแผนการสอนอย่างเป็นระบบ โดยเน้นการเรียนรู้แบบโครงงาน หรือ Project Based Learning เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้จริง ในทุกคาบเรียน ผมจะใช้การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียนเป็นสำคัญ และใช้ตัวชี้วัดที่ สี่ กลยุทธ์การจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น การทดลองในห้องปฏิบัติการ การใช้เกมการศึกษา และการอภิปรายกลุ่ม เพื่อสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานและท้าทาย ผมยังได้พัฒนาการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นสื่อดิจิทัล หรืออุปกรณ์การทดลองที่หาได้ง่าย เพื่อให้นักเรียนเข้าถึงแหล่งความรู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัด และในส่วนของตัวชี้วัดที่ หก การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ผมได้ใช้เครื่องมือที่หลากหลาย ทั้งการประเมินจากชิ้นงาน การสังเกตพฤติกรรม และการทดสอบ เพื่อให้เห็นพัฒนาการของนักเรียนอย่างรอบด้านครับ นอกจากการจัดการเรียนรู้แล้ว การพัฒนาตนเองก็เป็นสิ่งสำคัญ ผมได้ดำเนินการในด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผมเชื่อว่าครูต้องไม่หยุดเรียนรู้ ผมจึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเอง ด้วยการเข้าร่วมการอบรมและสัมมนาวิชาการอย่างสม่ำเสมอ การพัฒนาวิชาชีพ ผ่านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้เดียวกัน เพื่อยกระดับความรู้และความสามารถของตัวเอง การทำงานเป็นทีมก็เป็นสิ่งสำคัญ ผมให้ความร่วมมือกับเพื่อนครูอย่างเต็มที่ในการทำงานเป็นทีม เพื่อให้ภารกิจของโรงเรียนบรรลุผลสำเร็จ นอกจากนี้ผมยังได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาความสัมพันธ์กับผู้ปกครองและชุมชน เพื่อร่วมกันสนับสนุนการศึกษาของเด็กๆ และที่สำคัญที่สุดคือการมีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครู ซึ่งผมยึดถือเป็นหลักในการดำเนินชีวิตและการทำงาน เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน และสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองและชุมชนครับ ผมขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านสำหรับคำแนะนำและโอกาสในการพัฒนาตนเองในครั้งนี้ครับ
จบแล้วโว้ย